น่าจะเป็นข้าวปีที่แล้วนะพ่อนะ
อ่ะก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเนาะ คลิปต่อเนื่องนะครับวันนี้การทำงานของช่าง ก็ยังอยู่ประมาณนี้นะฮะ อยู่การทำงานส่วนนะ อาหารการกินเราก็ทำอยู่ตอนนี้นะฮะ ทำอยู่ อ้าวใครมาเนาะ อ้าวรถใครมาจอดอยู่ทุ่งนาลุงพลเนาะ
พวกแกพาแม่โม้แต่เรื่อง
มันมากับรถครับ กับรถกับล่าเนาะกพหนึ่งศูนย์แปด รถใครมาเนาะ ทุ่งนาลุงพล อ่ะน่าจะเป็น อ่าไม่ใช่ครับเขาน่าจะหลงทางแล้วก็เขาก็วนหาที่หาทางอะเนาะ
แม่จะคิดว่าเขารถคันใหญ่มาไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
รถใครมาจอดอยู่ตรงที่นาลุงพลเราไม่รู้นะทุกคนแต่ไม่เป็นไร เราก็ทำมาหากินต่อไปนะครับตอนนี้รอกินข้าว
ปลาทูเจ้านี้มันเค็มเค็มเนาะ
ค่าน้องลมเท่าไหร่นะครับเก้าร้อย อันนั้นเอาไปให้น้อง
แม่ได้ยินข่าวเพิ่นอยากเพิ่นมา
อ๋อ
ยายก็อยากเห็น
ยินข่าวเลยมาว่าลุงพลมาค่ะว่าอยากมาหาลุงพลค่ะ
เห็นแต่ในอันเห็นแต่ในอันจังสีคือซุมเจ้านี่
อ๋อ ปรากฏ
ยายล่ะอยากเห็นอัน
อันนี้คือ
ครับสวัสดีครับผม
อย่าคือปรากฏปรากฏปรากฏ
โมเมนปรากฏครับค้นเลยนี่ครับ
ครับ
บ่
เออ เออ
มานา สตอรี่ครับผม
โอ้
ฝากเนี่ยฝากตัวดีเด้อนะครับ
ฝากนะครับฝากเลยฝากช่องนะครับ
อ๋อ
ฝากเลยครับ
ก็ลุงจิมมี่นะครับลุงจิมมี่อ่าเรื่องจริงนะครับ
อ๋อสวัสดีจ้า
ครับ
จ้า
ถอนสายบวกโอ้แม่ก็ใส่เสืองามแต่
ครับผม
นั่นแล้วล่ะจังบาจังสี่ก็เอาแม่ลงบ่
เห็นไป
อ๋อไร
กับรถยมคันคิดว่าว่าเพิ่นหลงทางว่าเพิ่นบ่จอดเพิ่น
โอ้ย
เห็นจอดแล้วแล่นมาหา
บัดเที่ยรถมาหลายเพิ่นสิออกบ่ได้เพิ่นว่า
ขับรถพอดี
อ๋อ
ถามถาม
อ๋อสวัสดีเจ้
ครับผม
ถามเพิ่นเพิ่นดู
มา
ถามหยังล่ะถามแม่ยายยังอยากให้ถาม
เอาเลยเลย
<laughs> มาจากบ้านไหนเนาะครับ
ยายอยู่กุลคำ
เอากุดได้ครับนี่บ่
จ้า
เออคน
ใกล้ๆดีบ่
จ้า
คนข้ามไหนล่ะค่ะ
โอ้บ่ไกลจากไทเฮาครับลุงกิม
ยายได้ยินข่าวว่าเพิ่นมายายล่ะอยากเบิ่งอยากเห็นเห็นแต่ในอันจังซี่ล่ะ
โอ้
น่าจังสี่มาแม่
สวัสดีครับ
ยูยูทูบ
อ
จ้าเช่นเดียวกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ
ืม
จ้า
ยาย
นะครับ
ขุดเลือกข้ามจากนี่ไปกับจักกิโล
โอ้ยยายบ่จัก
โอ้ย
สอง
โอ้ยบ่
สองกิโลสามกิโลนี่แหละค่ะสอง
สามโล อืม
บอก
กิโลสามสองกิโลกว่า
อ่ะมาจากกุดเรือคำของเรานี่เองนะ
จ้า
เป็นพี่น้องอ่าเอฟซี
แม่นเราอบอุ่นเนาะ
อ๋อ
อบอุ่นน้ำทุกเจ้านี่ล่ะเนาะ
ครับผม
เอออ่อนซ้อนเนาะ
ครับ ไปไป เชิญไปนั่งอยู่ที่เพิงนะครับมอง
จ้าเช่นเดียวกันจ้าลูก
ไปนั่งกินน้ำกินในก่อนเนาะ
กินน้ำกินท่ากันครับผม
เดี๋ยวทา
ต้องมีแห้งกินข้าวน้ำกัน
ทาสาว
หึ
ทาผู้สาวก่อน
หาผู้สาวเพิ่นมา
หาผู้สาวอยู่ไสล่ะครับ
ไม่จะค้นครับผมผู้สาวเนี่ย
เพิ่นไปซื้อตำหุ่งค่ะ
โอ้โห
โอ้มาพอดีแล้วกำลังปิ้งกับข้าวอยู่มากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้
เพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อตำหุ่งเลย
โอ
เอาแม่สิเห็น
้
อ๋อจ้าเช่นเดียวกันผู้สวย
บ่นี่ลุงพลนี่
มื้อนี้บ่ ลุงจิมเป็นไงเนาะลุงจิมเห็นบ่
โอ้อันนี้บ่ฮู้เลยครับ
เพิ่นไปธุระที่มื้อนี้
เอา
เพิ่นไปธุระปุ่นครับ
บ่
คันบ่ดีบ่เห็นก็บ่หยังครับอยู่กินได้ค่ำแค่นี้
อ๋อ โอ้ว่าเป็นหยังจ้ะ
บ่ไกลกัน มาดูๆ
จ้า
มาดูดูติ อันเอาแม่ลงในนี่แม่สิเห็นอยู่บ่นี่
เห็นครับ
ติ
ครับ
เอาแม่ลงในนี่
คันเปิดได้ซองมาหน้าสตอรี่ก็เห็นเลยครับแม่
อ๋อ
อัน
เห็น
โดนไปได้จังจังจังบ่เฮีย
โอ้ยอยู่ตลอดเลยครับผม
ที่นี่ครับอยู่ตลอดครับ ตลอด
นะ
โอ้แปลว่าแม่นี่อยากดังเติบอยู่
ชีวิตครับ
โอ้ ยายบ่เคยจักเทียเนี่ยจังสิ
บ่เคยเห็นเทื่อดอกฮู้จักดอกบ่เคยเข้ากล้องดอก
บ่เคย
เออ
คนบ้านนอกเนาะ
โอ้ โอ
เออ้
จ้า
บ่โอ้ดีดีดี
อ๋อ
วันวันนี้ขออนุญาตนะครับ เชิญเข้ากล้องนะครับ
นั่น
โอ้ย
นั่น
สบายเลย ของมักอยู่แล้วตัวนี้
อยู่กุดเลียคำครับพี่น้องอยู่กุดเลียคำพี่น้องกุดเลียคำใกล้ๆของเฮานี่ล่ะนะครับ
ของมักอยู่แล้ว โอ้ใหญ่ตัว
เพิ่นก็ติดตามลุงพลปะ
ช่องไหนอีหยังก็ช่องหยังก็ยายสิเมื่อเบิ่ง
นี่
มาหน้าสตอรี่ครับผม
จิมมี่เรื่องจริงครับ
ผมโกโกไลท์ครับ
หน้าหน้า
ครับมาหน้าครับผม
โอ้มาหน้า
ไปหน้าอันนี้ไปหน้าพิมพ์ว่า
ครับ
โอ
ไปหน้าครับ
้
ไปหน้า
มามาหน้าครับมอมาสระอานอหนูสระอาครับผมมาหน้า
มาหน้าจังสีมันก็ขึ้นเลย
ครับ
ครับมานาสตอรี่
เฮาก็ได้เบิ่งเลย
ครับ
ครับผม
จิมมี่ก็ขึ้นเลยครับ
จิมมี่ก็ขึ้น
ครับ
จอมลจ
แต่ว่าหยังน้องมันเนาะ
จิมมี่เรื่องจริง
สวนยางข้างหน้านี่ของของแม่
โอ
โอ้อีห้ลีเหรอหมวดฟื้นเด้อ
โอ้
โกโกไลเด้อกัปตันเด้อ
โอ้ยหูจักว่าจังสียายแต่งตัวงามๆมาแล้ว
อิลวันเด้อ
เอาแต่งไม่ก็ได้ครับ
มันบ่มีหยังแต่ง
เอาจังซี่
ชิรอชิรอชิรอ
เนี่ย
ไหนๆก็มาแล้วผมว่าอยากจะเชิญไปปลูกพระทานตะวันกับพ่อผู้ใหญ่สักหน่อยครับผม
อืม <laughs>
เป็นที่
แล้วแล้วจะแล้วแล้ว
จะเสร็จแล้วพี่มานา
เสร็จแล้วผมไปปลูกแล้ว
เอ้าเพิ่นปลูกแล้วเหรอบ่
นั่ง
ปลูกแล้วปลูกแล้วมา
บ่
นั่ง
ไปกินน้ำแม่ไป
ไม่
นั่งพักผ่อนกินน้ำเย็นเย็นก่อนนะครับ
ที่ชวนไปปลูกเนี่ยคืออยากให้
นั่งพักผ่อน
อ่าพี่น้องอ่า เอฟ ซี เราที่มาเยี่ยมมายามเนี่ยมีส่วนร่วมในการ
เย็นเย็นบ้านเราดีก็ห้องแอร์
พัฒนาบุกเบิกนะครับที่เฮาอยู่ตรงนี้นะ
พี่มานะนี่เป็นเจ้าของสวนยางตรงนี้นะ
ครับ
เอา
เอ้าเมียนบอก
ของให้ลูกสาว
เอาอีหลีนี่นะ
โอ้ต้องเรียก
กำลังจะไปขอแบ่ง
อีหลีนะ คือว่ายินข่าวว่าให้เซาอยู่ครับมีคนเซาแล้วบ่
สิเศร้าให้เศร้าอยู่ค่ะ
แม่ผู้ใหญ่ก็จองแล้ว
โอ้ย
คือคือ
เพราะว่าน้องน้องสาวผู้หนึงเพิ่นเพิ่นไปติดต่อแล้วค่ะ
พี่มานาไม่ทันหรอก
บ่
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อพี่เจซี่
เออเจซี่ค่ะ
คือคือว่าให้เซาอยู่
อ๋อมีคน คือบ่เฮ็ดหลายๆหลังนะ
อ้าว
อยู่ใกล้ๆดีก็ได้เฮ็ด
เอาเอาเงินมาที่เราเงินมาแล้ว
เอาละ เอาละเอาละเอาละอย่า
เขาจะไปเฮ็ดให้ล่ะเอาดิน
เออ
ถามหลาย
ลงให้
เอาละเอาละ
เอาเอาเงินแล้วก็
อยากให้เฮ็ดหลายหลังข่อยสิได้อยู่
โอแม่เอาละ
ทำให้
โอ้ยได้หมองกลางเต้นก็เอาดอก
พอแล้ว
อุ้ยจัง
เศร้าก็ได้
เอา
สีก็คักแท้นี่
อันนี้ก็แม่นละบ่
อืม
ซื้อละบ่ค่ะคุณ
ยัง
จักไผแล้วซื้อครับจักบัญชีไผ
จักไผซื้อครับบ่จักครับ
อ๋อ
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดครับยังบ่ฮู้จังไดเป็นจังไดมาจังไดครับ
อืม อืม
อ่า
ค่ะ
ยังบ่ทันหูจักเพิ่นเลยบ่
โอเคครับทุกท่านอัปเดตบรรยากาศล่าสุด
เออไปแล้วนะครับไปแม่ไปกินน้ำไป
ไป
ครับผม
อ่ากินน้ำเย็นๆครับ
กินน้ำเย็น
ครับไปเชิญนั่งครับผม
เอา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 จะเลี้ยวไหมนี่จะเลี้ยวไหมนี่ ไม่เลี้ยว
อ่า เอฟ ซี มาจากกุดเลียค่ำนี่นะครับผมเจ้าของสวนยางบ้านเซานี่เนาะนะครับ
นึกว่าไผ่
แม่ละมักแท้
ๆสงสัยไหมแม่สมัยก่อนนี่เป็นที่พี่สงกรานต์บ่มากล่อง
นึกว่าไผ่
บ่บ่บ่เป็นหยังแม่น่ะอยู่ในดงในป่า
อืม
กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับผมคันบ่ได้กินข้าวก็กินข้าวนำกันก่อนเด้อครับ
บ่บ่ได้มีโอกาสอีหยัง
อืม
เวลาเสียสูงสวยงาม โอ้ยแม่บ่มีบุญเนาะบ่เห็น
ทีแรกก็นึกว่ารถ
อิหยังของลุงพลเนาะ
คุณดีสอนนะ
โอ้เดี๋ยวเราก็มา
แม่ตั้งใจคักๆได้นี่
เรามาตลอด
ครับผมพลละครับโซฟาพลละครับผม
แม่ตั้งใจคักแล้วบ่แม่
เอาเอาเอาเตียงลงก็ได้ครับช่างพงครับเออนี่เตียงนั่งนี่เออ
จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะ
มาแม่มา
เอาน้ำเอาท่ามาต้อนรับแขกเด้อนะฮะไทยเฮา
อ่าเราก็มีน้ำดื่มนะครับ มีข้าวมีส้มตำนะครับ แม่มาต่อยก็กำลังทำอยู่นะแม่นะกินข้าวด้วยกันนะแม่เด้อ
จ้าจ้า
กินข้าวกินข้าวอย่างหลักเขาเอิ่นข้าวง่ายหมด ข้าวง่ายหรือข้าวเที่ยงนี่แหละ
เอา
เขาเขาง่ายนี่ต้องเป็นเขาเศร้า
เอา
ครับ
เอาอันนี้เขาเอิ้นว่าเขา
เขาใบ
เข้าบ้าย
เขาบาย
ครับ
เพราะว่ามันกลายเที่ยงแล้ว
โอเค กินข้าวน้ำกันจังเมื่อเด้อ
นี่ฮะ YouTube เฮาก็ดีใจครับมีพี่มีน้องมามี เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามครับผม
ไปพุ่น
โอ้อันอันนี้เขาเอิ้นเอฟซีบ่
ไปพุ่นกินปลามากพี่กิน
ครับผม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เขา
ก็สิ
ไปพุ่นกินปลามานี่กินน้ำ
เอฟซี อะล่ะครับเพราะว่าเจ้าก็ติดตามลุงพลอยู่เนาะ
อืม
โอ้ยเห็นได้แม่สิได้เห็นเจ้าของ
โอ้ย ที่แม่ต้องมาดูดู
เออ
มาดูดู
มาหน้าอิหยังก็
มาหน้าสตอสตอรี่ครับผม
มาหน้าสตอรี่อยู่บ่
นะ
แม่พิมพ์คำว่าไปหน้าก็ขึ้นแล้ว
เอาเอาโทรศัพท์มาอยู่บ่ครับผมก็เปิดเปิดที่ละต้องเปิดเบิ่งที่ละ
โทรศัพท์กับหลานเอาไป
โอ้ครับผม
ไปหน้า โอเคคร
อยู่น้ำหัลาน
บ
อ่าฝากเนี่ยฝากตัวนี้เด้อมาหน้าสตอรี่ครับผมมาอยู่ใหม่กับพี่น้องยูทูบเบอร์สุผู้สุคนเนาะ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะ นะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆของ
ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ
อ่า
พี ที Skin นะ
เป็นลูกเป็นหลานน้ำเด้อจังได๋ก็ได้มาอยู่น้ำนะครับ อ่าลุงพลป้าแตนนำ
อยู่น้ำก็จะเลื่อนแล้วเนาะ
ครับผม
เจลล้างหน้า
เอ้าอีกอันนี้คืองามแท้
ลุงพล สั่งมาวางยายครับสิมากอตรงนี้
โอ้
นะ อ่าพี่น้องๆเพิ่นเนี่ยสั่งมา
ละเอียดดีนะ
ต้องการสร้างติดต่อในช่างบ่ได้ครับ
อ่าดีใจที่พี่น้องยูทูบเบอร์เรามาเยี่ยมอ่าพี่น้อง เอฟ ซี เรามาเยี่ยมมายามเนาะมาจากกุดและข้ามไกลๆนะครับมาหาลุงพลเนาะแต่บ่อยู่นะครับกะ ไทเฮากะต้อนรับครับสู้กัน นะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับคุณสำหรับคลิปนี้ครับ